สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่าน เข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะและก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อาจารย์ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะ ในเดือนมีนาคมวันที่1นี้ที่พระเสาร์นะคะย้ายจากมังกร ไปที่ราศีกุมแล้วเท่ากับว่าเล็งลัคนาท่านอยู่นะคะ พระเสาร์เล็งลัค บางคนก็จะกังวลและกลัว นะคะที่จริงแล้วไม่ต้องขนาดนั้นนะคะอาจารย์มองว่า มันอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างต้อง มุมมองดาวตัวอื่นๆด้วยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าพูดแค่พระเสาร์เนี่ยเราก็มองว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่ ธาตุไฟ นะคะแต่ก็เป็นคู่ บางทีก็มองในแง่คู่ศัตรู ก็ด้วยนิดนึงแต่ไม่ได้มากนะคะจริงๆแล้วพระเสาร์กับ พระอาทิตย์ถ้ามองให้เป็นประโยชน์ก็คือ อาจารย์มองว่า พระเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวในแง่ของความ ละเอียดความรอบคอบ ความถ้าเป็นเรื่องเงินก็คือความตระหนี่ทีเหนียวก็ได้ ถ้าเป็นมุมมองในแง่ความระมัดระวังเนี่ยพระเสาร์ระวังตัวมากนะคะ จนบางครั้งจะล่าช้าในการที่จะตัดสินใจทำอะไร แต่พอพระเสาร์เนี่ยมาอยู่เรือนของพระราหูอยู่ร่วมกับพระราหูเขาเป็นคู่มิตร และครอง เรือนเนี้ยร่วมกันนะคะก็เป็นบ้านหลังที่สองของพระเสาร์แต่พระราหูจะเป็นใหญ่กว่าในราศีกุมนะคะ แล้วมาเล็งลักกับท่านแบบนี้ ก็จะให้ความหมายในแง่ของพระเสาร์เนี่ยมีมุมมองเปลี่ยนไป นะคะเป็นดาวที่ แอคทีฟมากขึ้น สามารถที่จะปรับเข้า กับสังคมหรือเข้ากับสถานการณ์ได้แบบดีมากนะคะเพราะว่าพระราหูเนี่ยจะเป็นในแนวของสังคม ใหญ่ๆหรือสังคมที่แบบมีทุกชนชั้นอยู่ได้แหละพระราหูอ่ะนะคะพอพระเสาร์มาอยู่เนี่ยก็จะให้ความผ่อนคลายมากขึ้นไม่กดดันไม่เครียด เฮฮาปาร์ตี้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเอาความหมายเรือนเดิมของพระเสาร์คือเรือนอริ อริมันไม่ได้แปลว่าศัตรูเสมอไปนะคะอริเนี่ยมันอาจจะมองในความหมาย คือเป้าหมายหรือสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากทำให้มันสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ปัญหาที่มันมีอยู่ก็ได้แต่มันต้องทำยังไงให้ปัญหาเนี่ยมันจบไป พอคำว่าอริมาเล็งลัคนาเนี่ยนะคะมันก็คือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะต้องจัดการ และอย่าลืมดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่เรือนของพระราหูพระราหูก็ยังอยู่ที่เรือนพระอังคารทำมุมโยกกันอยู่นะคะก็ย่อมยิ่งส่งผลทำให้พระเสาร์มีกำลังมาก ในแง่ของการพัฒนา ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น นะคะจะได้แรงสนับสนุนจากพระราหูเต็มๆสุภะนะคะพระราหูยังอยู่ราศีเมษ ได้เทวีโชคและอยู่เรือนพระอังคารอยู่เนี่ยเป็นคู่ธาตุลมกับพระอังคารเนี่ย ก็จะมาส่งผลทำให้พระเสาร์เนี่ยมีพละกำลังที่มากขึ้น ที่จะสามารถ คลี่คลายปัญหาใหญ่ๆที่มีอยู่ที่ชาวราศีสิงห์ต้องการความสำเร็จ ต้องการชื่อเสียงต้องการอำนาจนะคะ ราหูกับพระเสาร์มันเป็นอำนาจที่ใหญ่ๆก็ได้เป็นสังคมที่ใหญ่ๆ นะคะ ย่อมไม่ธรรมดาในสิ่งที่ชาวสิงห์เข้าไปเกี่ยวข้อง นะคะมันเป็นโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆก็ได้ถ้าเป็นเรื่องของงาน ซึ่งท่านสามารถที่จะทำสำเร็จและการขยับขยายต่อยอด ธุรกิจไปที่ต่างประเทศก็ได้ หรือถ้าท่านทำงานเป็นพนักงานก็แปลว่าท่านยังมีโอกาส ได้รับการสนับสนุน การ ปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ที่ดาวพระเสาร์เล็งลักอย่าเพิ่งไปมองว่าเสีย นะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นั่นเองแค่ถามว่าเหนื่อยไหมก็ต้องเหนื่อยนะพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยและต้องขยันต้องทำให้มาก นะคะ เมื่อเล็งกับรักท่านท่านก็มีความทะเยอทะยานมากขึ้นที่จะทำงานใหญ่ๆต่างหากล่ะ ไม่ใช่งานเล็กๆก็อาจจะแปลว่าใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนั่นแหละสำหรับชาวราศีสิงห์ในกรณีที่พระเสาร์เล็งลัก นะก็คือมีโปรเจกต์ใหญ่มีงานใหญ่ มีลูกค้าที่อยู่ในกำมือค่อนข้างเยอะ ที่ท่านจะต้องบริหารจัดการ ทำให้ ผลงานเนี้ยเป็นของท่านได้รับการสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่จากองค์กรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือบางท่าน คิดที่จะไปศึกษาต่อเรียนต่อเงี้ยต่างประเทศก็ได้นะคะก็อาจจะให้ความหมายแบบนั้นก็ได้ เพราะสุภะคือการเรียนรู้การศึกษาระดับสูง การพัฒนาความสามารถของตัวเองศักยภาพของตัวเองที่ ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนั่นคือพระเสาร์ก็ให้คุณ อย่างมากกับ ชาวราศีสิงห์ในกรณีที่มาเล็งลัคนา นะคือสิ่งที่ท่านจะต้องพิสูจน์ตัวท่านเองว่าท่านทำได้นั่นเอง ที่อาจารย์มองเห็นจะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นจง เลือกเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่าน ในความหมายของดวงดาวที่เขา มีการย้ายราศีนะคะอย่าเพิ่งไปกังวลว่า อะไรที่เข้ามาแล้วท่านจะแก้ไขไม่ได้นะคะท่านแก้ไขได้จัดการได้เพราะชาวราศีสิงห์ เป็นผู้ที่ อยู่ เหนือคนอื่นได้มีภาวะของความเป็นผู้นำ ชอบเป็นที่หนึ่งไม่ชอบเป็นสองรองใครอยู่แล้ว ท่านมีความทะเยอทะยานท่านมีความสามารถค่อนข้างสูง นะคะอยู่แล้วท่านทำสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาค่ะสู่ความสำเร็จเพราะพระราหูยังอยู่ภพสุภานั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ถ้ายังไงถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ